เรื่องกรณีเมื่อวานนี้ที่คดีเนี่ย
อืม
พี่ทรงเกียรติทรงเกียรติ
อืม
จำคลิปได้ไหม
ค่ะ
คือพี่ทรงเกียรติเนี่ยแกไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหแกห่างจากเมีย
อืม
ปรากฏว่าแกก็จับได้ว่าเมียเนี่ยเหมือนจะนอกใจเมียมีทะเบียนสมรสด้วยแล้วก็เมียเนี่ยไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าทอยตัวเองตามไปเจอแล้วที่มันช้ำชอกหัวใจเมียก็พูดมาคำหนึ่งน้องกิฟบอกว่าถ้าพี่ดูแลหนูไม่ได้ก็ควรจะให้คนอื่นดูแลสิ
ค่ะ
พี่ทรงเกียรติก็บอกเดี๋ยวผมจะฟ้องทั้งหมดเลย
อืม
ฟ้องเมียแล้วก็ฟ้อง ผู้ชายคนนี้ซึ่งชื่อว่าทอยในคลิปเนี่ยเหมือนกับพี่ทอยเองเนี่ยก็จะโกรธทรงทรงเกียรติด้วยเพราะพี่ทอยเองจากในคลิปเนี่ยเหมือนกับพี่ทอยเขายั่วพี่ทอยก็เหมือนตั้งคำถามว่าเฮ้ยทรงเกียรติบุกมาได้ยังไงถูกไหมฮะแล้วทรงเกียรติก็บอกว่าผมหาเมียผม
อืม
สุดท้ายเมียอยู่ไหนเหมือนกับตอนนั้นคนในห้องนี้ไม่ยอมบอกเลยว่าน้องกิฟอยู่ไหนจนในที่สุดก็เลยโทรศัพท์เข้าไปที่เครื่องเมียมันไปดังอยู่ในห้องน้ำของพี่ทอยแล้วเมียก็เลยยอมปรากฏตัวออกมาแล้วก็เปิดฉากฉะกันถ้าพี่ดูแลหนูไม่ได้
อืม อืม อืม
ควรให้คนเนี้ยเขาดูแล
ค่ะ
ขอย้อนกลับไปที่คลิปนี้หน่อยได้ไหมเพราะวันนี้เรื่องที่มันพีคเนี่ยมันควรจะจบตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
พอทางด้านพี่ทรงเกียรติบอกจะฟ้องเมียกับฟ้องพี่ทอยเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะวันนี้
ค่ะ
กันทุกวัน
ถึงขนาดนี้แล้วที่กูเลือกทำอย่างนี้เพราะอะไรโยกูบอกมึงแล้วกูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไรที่ว่าอะไรกูว่าอะไรที่เคยพูดผ่านมาตลอดว่าอะไรกูบอกกูขอหย่ากูขอหย่ามึงกี่ครั้งกูบอกมึงดูแลกูไม่ได้ มึงดูแลกูไม่ได้ให้คนอื่นเขาดูแลกูสิไม่งั้นให้กูอยู่คนเดียวแค่นั้นเองมันกี่ครั้งแล้วกับมึงอ่ะเออ กูให้มึงไปเท่าไหร่กูให้มึงจนไม่เหลืออะไรแล้วมึงอย่าคิดแค่เวลามึงให้กูมึงคิดที่กูให้มึงบ้างสิเอาเออ
แล้วเมื่อวานนี้จำได้ไหมเอ่ยด้วยความเป็นธรรมเราก็เลยโทรศัพท์ไปเช็คกับน้องกิฟต์บอกกิฟต์มันเป็นยังไงเหรอกิฟต์ก็พูดน่าเห็นใจนะเพราะกิฟต์บอกโอ้ยผมอยู่กับเออหนูอยู่กับทางด้านพี่ทรงเกียรติทำร้ายหนูด้วย
อืม อืม
ถึงขนาดนี้แล้วที่กูเลือกทำอย่างนี้เพราะอะไรโยกูบอกมึงแล้ว
ทำร้ายหนู แล้วที่พี่ทรงเกียรติมาทวงนั่นทวงนี่ตอน
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไรที่ว่าอะไรกูว่าอะไรที่เคย
ตอนเวลาใช้เงิน เงินหนูก็ซื้อของเข้าบ้านเหมือนกัน
พูดผ่านมาตลอดว่าอะไรกูบอกกูขอหย่า
ถูกไหมมันก็มีเงินหนูเหมือนกัน
กูขอหย่ามึงกี่ครั้งกูบอก
ค่ะ
แม้ว่าพี่จะไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะฮะ
มึงดูแลกูไม่ได้ มึงดูแลกูไม่ได้
แล้วหนูบอกเขาก่อนแล้วว่าหนูอยากจะขอเลิกแต่คุณเนี่ยเหมือนกับกำใบทะเบียนสมรสแล้วไม่เลิก
ให้คนอื่นเขาดูแลกูสิไม่งั้นให้กูอยู่คนเดียวแค่นั้นเอง มันกี่ครั้งแล้วกับมึงอ่ะ
คุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะปรากฏว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ออกอากาศไป ผมต้องเปิดผังใหม่ขึ้นมามันกลายเป็นสองคู่แล้วนะฮะเมื่อคืนทรงเกียรติน้องกิฟและพี่ทอย
อืม
วันนี้สองคู่สี่ชีวิตคุณผู้ชมอาจจะงงทำไมตัวละครมันเพิ่มก็นั่นน่ะสิปรากฏว่าเราไปเจอความจริงว่าพี่ทอย เขาก็ถูกแฉเหมือนกัน
ค่ะ
พี่ทอยคือคนที่มาอยู่กับน้องกิฟเพราะน้องกิฟเนี่ยมีผัวแล้วก็คือพี่ทรงเกียรติ
อืม
ปรากฏเราไปเจอว่าพี่ทอยก็มีเหมือนกับเป็นคู่มั่นแล้วนะฮะชื่อว่าน้องเจน
ค่ะ
แล้วหลังจากเราออกอากาศไปเข้าใจว่าเจนเนี่ยเขาโพสต์รูปเลย ค้างผังนี้เอาไว้หน่อยนะ แล้วก็ขึ้นโพสต์ของเจนให้ดูหน่อย คุณผู้ชมฮะเจนเขาโพสต์ภาพคลังถังขยะ
อืม
เป็นรูปภาพที่น้องเจนเนี่ยถ่ายรูปคู่กับใครครับเมย์
ก็คือทางด้านพี่ทอยเนี่ยแหละค่ะ
อ่าแล้วน้องเจนก็เขียนบรรยายนะฮะในทำนองว่าพี่ทอยทิ้งงานมั่น
อืม
ใช่ไหมแล้วเหมือนกับเทงานมั่นเพื่อไปหาอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าฟังจากเจนก็เหมือนกับว่าทอยด้วยความเคารพคุณทอยเนี่ย เลิกกับเจนเพื่อจะไปหากิฟซึ่งเขามีผัวอยู่แล้วก็คือทรงเกียรติหรือไม่อ่านหน่อยสิว่าเจนเขียนว่ายังไง
อืม ค่ะ เจนเขาบอกว่ามั่นกับกูยังไม่มาถอน เลิกกับกูไม่ถึงเดือนก็พบรักแท้ใหม่ซะแล้ว
อืม
เลิกไปก็เอาฉันเนี่ยไปพูดสารพัดว่ามีผู้ชายอื่นคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างแหละ แล้วก็พูดทำตัวน่าสงสารกับคนอื่น บอกว่ามั่นเนี่ยตอนมั่นเนี่ยมาเสียค่าสินสอดมั่นฉัน หมื่นห้าพัน แล้วก็พูดจาดูถูกสารพัด
นี่
เขาบอกว่าอยู่กันมาตั้งนานค่าตัวฉันแค่ หมื่นห้าพัน เองเหรอ
แล้วเหมือนกับว่าพี่ทอยอ่ะก็ไปเจอหญิงใหม่
อืม
ซึ่งกำลังสงสัยว่าก็คือน้องกิฟ
ค่ะ
คนที่มีสามีก็คือพี่ทรงเกียรติ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นรักอลวนเลยนะฮะคราวนี้ไขว้คู่กันเลยเพียงแต่ว่าน้องเจนเนี่ยแฉกลับเหมือนพี่ทอยเลิกกับเขาเพราะผู้หญิงที่ชื่อว่ากิฟด้วยหรือไม่เขาสงสัยประมาณนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอแม่ของน้องเจนใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ถามบอกคุณแม่ของน้องเจนบอกมันเกิดอะไรขึ้นถ้าน้องเจนโดนทิ้งงานมั่นก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะแม่น้องเจนก็บอกกับเราบอกว่าเออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จริงเพราะน้องเจนเองเนี่ยเคยมั่นกับพี่ทอยมาแล้วถูกไหมเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนที่มั่นอะไรกันเสร็จสับเนี่ยเห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยอมรับเนี่ยนะฮะพยายามถามลูกสาวคือน้องเจนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงทำไมพี่ทอยถึงเหมือนกับเทงานมั่น วันนี้ตอนเราไปเจอเนี่ยเจนอยู่บ้านนะแต่เจนเหมือนว่าเพิ่งกินยาเห็นบอกว่าเจนเศร้าใจมากคุณผู้ชมครับหลังจากที่สูญเสียแฟนไปคือพี่ทอย
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับแกไม่อยากคุยอะไรกับใครอีกเลย
ใช่
แล้วเข้าใจว่าพอมาเห็นคลิปว่าพี่ทอยอยู่กับน้องกิฟอีกถูกไหมมันก็เลยอาจจะทำให้น้องยิ่งเสียใจส่วนคุณแม่บอกรายละเอียดเนี่ยแม่ก็ไม่รู้อะไรมากหรอกแต่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าตัวของน้องเจนกับพี่ทอยเคยอยู่ด้วยกันจริงๆ
ใช่ ก็เคยอยู่ด้วยกัน เคยมั่นกัน แล้วก็เหมือนแยกทางกัน
อืม
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่คุณแม่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ที่บอกกินยาเนี่ย ทางด้านคุณแม่บอกว่าน้องเจนป่วยเป็นซึมเศร้า และเพิ่งจะกลับจากโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้เอง ก็เลยทานยาแล้วก็นอนอยู่บนบ้านค่ะ มีเสียงคุณแม่นะคะ
โรงพยาบาลเพิ่งมาวันนี้จ้ะ
น้องเป็นอะไรอะจ๊ะ
เป็นโรคซึมเศร้าจ้ะ
เกิดจากอะไรแม่รู้ไหม
ก็ตั้งไม่รู้นะก็เพราะว่าลูกก็เขาบอกว่าแล้วน้องเพิ่งกลับมาจากบ้านนะจ้ะ มาอยู่บ้านจ้ะ
อืม อืมแต่ว่าคือน้องนอนอยู่ในบ้าน
จ้ะเพิ่งหลับจ้ะเพราะว่าหมอเขาต้องให้กินยานะจ้ะ
เพิ่งหลับเลย อืม
เขาก็ไปอยู่กรุงเทพเขาก็ไม่ได้ได้คุกคีอยู่กับแม่เพราะว่าน้องส่วนมากน้องเขาก็ คือว่าพ่อแยกกันทางกันนะคือแม่ไม่รู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่องลูกจ้ะ
แต่ว่าอาการซึมเศร้าที่น้องเป็นนี่คือเป็นยังไงแม่
คือไม่พูดไม่จานะจ้ะจ้ะไม่ไม่คุยไม่จาไม่ไม่แบบว่าเราถามอะไรก็คุยแค่คำเดียวพยักหน้าอย่างเดียวจ้ะ
น้องเครียดน้องอะไรไหม
ใช่ค่ะถ้าให้ไปแล้วแม่บอกว่าน้องคงคุยไม่รู้เรื่องหรอกสับสนเพราะว่า
คุณผู้ชมครับเท่ากับว่าเจนก็คงจะช็อกพอสมควรเรื่องงานมั่นที่ต้องล้มเนี่ยนะฮะและเห็นบอกว่าพอเลิกกับพี่ทอยไปก็อย่างที่บอกช่วยเปิดคลิปพี่ทอยกับน้องกิฟหน่อยนะฮะเพราะเมื่อวานนี้เราคุยกับพี่ทรงเกียรติไปแล้วพี่ทรงเกียรติก็บอกผมจะฟ้องทอยด้วยแล้วผมก็จะฟ้องน้องกิฟด้วยคลิปฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพี่ทรงเกียรติก็บอกผมก็สูญเสียเมียผมไปเหมือนกันคุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดที่มันพีคไปกว่านั้นเลยเนี่ยนะพอเราไปเจอว่าพี่ทอยก็เพิ่งเลิกกับผู้หญิงมาใช่ไหมแล้วก็มาอยู่กับน้องกิฟ หลังจากออกอากาศไปคือจริงเราก็อยากคุยกับพี่ทอยเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับเพื่อให้พี่ทอยเขาอธิบายด้วยเพราะกิฟเนี่ยบอกแล้วว่าหนูอยู่กับทหารเกณฑ์ไม่ได้เพราะทหารเกณฑ์มันตีหนู
ค่ะ
เราก็เลยไปที่หน้าหอวันนี้เอาภาพที่น้องโป้งไปหน้าหอก่อนนะฮะเราก็ไปยืนเรียก พี่ทอย เนี่ยเนี่ยพี่ทอยเนี่ยอันนี้เรามีมารยาทนะฮะโป้งเขาเคาะเบาๆผมเคาะแบบ
เออ เออ
acting นะฮะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมระหว่างไปเคาะอ่ะ เนี่ยเหมือนข้างในอ่ะมีคนอยู่แต่ปรากฏว่าไม่ยอมเปิด
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น คือเดี๋ยวคนบอกแหมไอ้เรื่องผัวเมียทำไมต้องตามคือไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าผู้หญิงเขาถูกซ้อมเราก็ต้องช่วยถูกไหมพอน้องกิฟบอกพี่หนูโดนมันซ้อมคือทหารเกณฑ์มันซ้อมหนูปรากฏว่าเราก็อยากจะไปช่วยกิฟปรากฏเอ๊ะทำไมทอยก็ไม่เปิดประตูและที่พีคเห็นราวตากผ้าไหมทีมงานเปิดภาพราวตากผ้าหน่อย
อืม ค่ะ
น้องโป้งพงศพัฒน์ก็เห็นราวตากผ้าตั้งอยู่หน้าห้องของพี่ทอย แล้วเราก็เจอรองเท้าหน้าห้องไม่ใช่เพลงนะฮะได้ไหมนี่รองเท้าหน้าห้อง ด้วยความที่เราอยากรู้ว่ารองเท้าหน้าห้องเนี่ยมันคือรองเท้าใครใช่พี่ทอยไหมใช่น้องกิฟไหมเพราะพี่ทหารเกณฑ์เขาจะฟ้องทั้งสองคนนี่นะฮะ
อื ม ค่ะ
น้องโป้งก็เลยเปิดวิดีโอคอลหาพี่ทหารเกณฑ์ก็คือพี่ทรงเกียรติ แล้วก็บอกพี่ทรงเกียรติพี่ทรงเกียรติพี่เห็นรองเท้าหน้าห้องหรือปะ พี่ทรงเกียรติซึ่งเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะพี่ทรงเกียรติก็บอก มันคือรองเท้ากิฟ
เออ รู้เลย
แล้วราวตากผ้าทีมงานขึ้นราวตากผ้ามาหน่อยสิ น้องโป้งก็ถ่ายรูปราวตากผ้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะแล้วก็ถามทางด้านทรงเกียรติซึ่งเป็นทหารเกณฑ์พี่พี่ ราวตากผ้าเนี่ยมีเสื้อผ้าของน้องกิฟอยู่ไหมเห็นบอกพี่ทรงเกียรติก็บอกใช่ มีเสื้อผ้าเมียผมอยู่ด้วย
เออ
พี่ทรงเกียรติซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ก็เลยมั่นใจว่าทั้งคู่อยู่ในห้องแต่ไม่กล้าออกมาตอนที่นักข่าวช่องแปดไปถึงแล้วคำถามก็คือจริงวันนี้เราอยากจะช่วยกิฟเพราะถ้ากิฟโดนตีมาจากทหารเกณฑ์เนี่ย
เออ
เราก็จะได้ให้กิฟเนี่ยปลอดภัยไปบอกตำรวจสิปรากฏว่ากิฟกับทอยไม่ออกเลยพอเราเจอราวตากผ้ากับชุดชั้นในเนี่ยนะฮะและที่พีคเคยมาก่อนจะจบข่าวนี้มาตรงนี้ก่อน พอเราเจอราวตากผ้าน้องโป้งก็จะออกไปแล้วมันก็จะกลับแล้ว
เออ
หลังนั้นพอออกไปเสร็จแล้วกลับมาดูใหม่อีกรอบดีกว่าวะว่าทางด้านน้องกิฟกับทอยเนี่ยเขายังอยู่วะ คุณผู้ชมเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นราวตากผ้ากับรองเท้าหายฮะ มันแปลกมากว่าหายทำไมกลัวอะไรนักหนาไหนดูภาพตอนที่เราย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่ง เหมือนกับคนในห้องน่าจะรู้แล้วเฮ้ยตายแล้วเว้ยมันมีคนมาดูรองเท้าน้องกิฟ
เอา
ว่าน้องกิฟเนี่ยมาอยู่กับพี่ทอย
เออ
แล้วอยู่ๆพอน้องโป้งย้อนกลับไปอีกทีคุณผู้ชมฮะน้องโป้งบอกนี่ราวตากผ้าหายแล้วนะฮะ ขอเปิดภาพอินเสิร์ตตอนเมื่อกี้โป้งเคาะห้องหน่อยดิคุณผู้ชมต้องเอามาเทียบกันตอนน้องโป้งกำลังเคาะห้องเรียกน้องกิฟกับพี่ทอย เปิดคู่กันสิครับ เมื่อกี้นี้ตอนเคาะห้องจะเห็นว่ามีราวตากผ้าอยู่ ปรากฏว่ามันมีเสื้อผู้หญิงกับชุดชั้นในบางอันน่ะมันหายเหรอเม
คือคือจริงๆเนี่ย อันเนี้ยอันนี้มันเป็นตอนมาเคาะค่ะ
ตอนมาเคาะ
อันนี้มันตอนมาเคาะเนี่ยเนี่ย
มันมีตอนกลับมาด้วย
เนี่ยหายละหายละ
นี่หายแล้วฮะ
ใช่
นี่
เอาจริงเขาน่าจะอยู่ในห้องได้ยินแหละ
ซ้ายมือคือตอนของหายนะต้องบอกก่อนซ้ายมือคือของหาย
ใช่ ค่ะ
ขวามือคือตอนที่เราเคาะไม่ยอมออกแล้วพอเราวิดีโอคอลไปหาพี่ทรงเกียรติทหารเกณฑ์เหมือนคนในห้องจะได้ยินพอเราแวบออกไปข้างนอกแล้วเราย้อนกลับมาใหม่น่าจะรีบหิ้วเสื้อผ้า
ใช่ เก็บเข้าไป
หายเลย
เออ
รองเท้าหน้าห้องก็หาย ทำไมต้องรีบเก็บของขนาดเนี้ย เพื่ออะไรฮะ
เออ
ตากไว้ก็ได้ไม่มีใครว่าอะไร เพราะอย่าลืมว่าพี่ทรงเกียรติอาจจะเอาหลักฐานเสื้อผ้าเมียมาอยู่กับพี่ทอยฟ้องศาลหรือไม่
เออ
เพราะเขามีทะเบียนสมรสห้องนี้ก็เลยเก็บเสื้อผ้าหายทันทีหรือไม่ ประมาณนี้ฮะจบฮะ